5,000แล้วครับ ทำตามสัญญา เร็วเร็วเราสั่ง
ค่ะ
เร็วดิ โอ้ทุกคนดูดิ โอเคเดี๋ยวนับเอง
ไม่เอาครั้งเดียวพอ
เร็วอ่ะสามครั้ง บอกแค่สามครั้งพอ
รักนะคะ
หนึ่ง
แล้ว
ยังเมื่อกี้มันสะดุดเอาใหม่เอาใหม่อีกครั้ง
พูดชื่อด้วย
เออ
รักป๊อกแป๊กนะคะ
สอง
คุณ
อีกครั้งอีกครั้งอีกครั้งเดียวอีกครั้งเดียว
รักป๊อกแป๊กนะคะ
เร็ว สามนี่ไงอี
คุณ เหลี่ยมตะลุก
<laughs>
มีคนดูเริ่มออกแล้วพอครบ5,000ปุ๊บออกเลยอ่ะ พี่ฟิวมา
คนดูมาเพิ่มอีกนะครับ
ก็ยังไม่ได้5 ดาวเลยทุกคนค่ะ
ทุกคนทุกคนวันนี้ผมจะได้5 ดาวไหมเอ่ย
ได้กี่ดาวแล้ว
สี่ดาวมา สี่ดาวมา2 วัน 3 วันแล้วเนี่ยไม่ได้5 ดาวดี
เกิดแทนว่าซ่านพี่แป๊กท็อป3ว่ะ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ย หนึ่งเหรอ
สวัสดีครับ ฝากทุกคนครับฝากเพจป๊อกแป๊กเด็กดำแฟนคลับไว้ด้วยนะครับมีพี่เจนเป็นแอดมินนะครับผมพี่เจนสุดสวยนะครับ5
มีแต่
ดาวนี่ขอเป็นแฟนเลยเอ้ยมันเร็วไปเปล่า สินสอดต้องมาแล้วแหละอึ้งครับผมก็คิดว่าแบบนั้นเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ไปไหนวะ อะไรพี่เบล
คุณ เขาบอกว่ามีแต่เพจแฟนคลับเหรอ
ใช่ใช่
ไม่มีเพจแฟนตัวจริงบ้างเหรอ
นี่ไงก็คุยอยู่เนี่ยโหอะไรวะ ไม่รู้ตัวอีก
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อะไรวะ น้อยใจวะ
6,000 คนดู
น้ำตาร่วงเนี่ย
อ่ะ ทุกคน พี่แม่มาแล้ว
ไปเขยกำแพง
มีตติ้งแบบปะ